นี่คือกล้องระดับเริ่มต้นของ Nikon ครับรุ่น Z 30 ซึ่งอัดแน่นด้วยฟังก์ชันระดับมืออาชีพ วันนี้พี่นันจะแชร์เทคนิคการตั้งค่ากล้อง เพื่อถ่ายภาพสวยๆสำหรับมือใหม่ ด้วยกล้องจิ๋วแต่แจ๋วรุ่นนี้นะครับ ติดตามชมนะครับ ก่อนอื่นขอสรุปสั้นๆถึงคุณภาพด้านภาพนิ่งของ Nikon Z 30 มันคือกล้อง APS-C 21 ล้านพิกเซลรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Nikon ครับ ที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนถึง 14 เท่า เล็ก เบา จับกระชับมือครับ จอ LCD 3 นิ้ว ปรับหมุนได้รอบทิศทาง และเปลี่ยนมุมมองภาพด้วยชุดเลนส์ Nikkor Z นะครับกว่า 30 รุ่นให้เลือกใช้งาน แล้วจะทำยังไงให้มือใหม่ถ่ายภาพได้สวยขึ้น และนี่คือข้อแนะนำ 7 ข้อในการใช้งานกล้อง Nikon Z 30 จากพี่นันครับ 1. นะครับ ตั้งค่าถ่ายภาพด้วยไฟล์ JPEG คุณภาพสูง ถึงแม้ว่าพี่นันเนี่ยจะแนะนำให้ถ่ายภาพด้วย RAW ไฟล์เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่ายังไงก็ตาม การถ่าย RAW ไฟล์เนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าสำหรับมือใหม่นั้นการใช้โปรแกรมแต่งภาพยังแต่งไม่เป็นนะครับ ดังนั้นจึงควรเรียนรู้การใช้งานกล้องให้คล่องก่อน อีกทั้งการจบหลังกล้องด้วยไฟล์ JPEG นั้น จะช่วยลดขั้นตอนการทำงาน และนำภาพไปใช้ต่อได้เลยครับ และ Nikon Z 30 มี Picture Profile ที่เราปรับแต่งได้ตามต้องการอีกมากมายเลยทีเดียว 2. นะครับกำหนดค่า White Balance แบบ Natural Light Auto เพื่อให้แสงดูเป็นธรรมชาติแบบอัตโนมัติ แต่หากยังไม่ถูกใจก็ยังปรับแต่ง White Balance เพิ่มเติมผ่านเมนู I นอกจากนี้แนะนำให้ตั้งค่า Active D-Lighting นะครับแบบ Normal เพื่อให้ส่วนมืดของภาพนั้นสว่างขึ้น มีรายละเอียดและความเปรียบต่างที่ดีขึ้นครับ 3. ภาพถ่ายสวยควรคมชัด ให้ลองใช้โหมด A ตั้งค่า Auto ISO ที่กำหนด Shutter Speed ขั้นต่ำอย่างน้อย 2 เท่าของความละเอียดโฟกัส ก็จะช่วยลดการสั่นไหวไปได้มากทีเดียวครับ 4. ตั้งค่าวัดแสงแบบ Matrix พร้อมเปิดแสดง Histogram เพื่อดูว่าภาพถ่ายที่ได้มานั้น มืดไปหรือสว่างเกินไปจนภาพสูญเสียรายละเอียดหรือไม่ครับ ให้ชดเชยแสงบวก 0.7 ถึงบวก 1 หากในกรณีที่ว่ากรอบภาพนั้นมีพื้นที่ส่วนใหญ่ที่มีสีโทนสว่างหรือสีขาว ที่อาจทำให้กล้องวัดแสงและถ่ายภาพมามืดกว่าปกติ และให้ชดเชยแสงลบ 0.7 ถึงลบ 1 ครับ หากพื้นที่ส่วนใหญ่มีสีโทนมืดหรือสีดำ 5. จัดองค์ประกอบภาพให้ดีก่อนกดชัตเตอร์เสมอครับ ง่ายๆสำหรับมือใหม่ พี่แนนแนะนำเปิด display จุดตัด 9 ช่อง โดยวางจุดสนใจของภาพบริเวณจุดตัด ก็จะได้ภาพที่สวยน่าสนใจขึ้น 6. Create มุมมองใหม่ๆด้วยจอ LCD ที่หมุนหามุมถ่ายภาพได้อย่างอิสระครับ จะเป็นการถ่ายภาพมุมต่ำ ถ่ายภาพมุมสูงนะครับ หรือภาพเซลฟี่ ก็สามารถสร้างสรรค์ภาพได้อย่างไร้ขีดจำกัด 7. เมื่อต้องการถ่ายภาพที่มีความเปรียบต่างแสงสูงๆ ผมแนะนำให้ใช้ HDR Mode ครับ แบบ Single Photo และ Auto Exposure แต่โหมดนี้นะครับต้องใช้ขาตั้งกล้อง และไม่เหมาะกับภาพที่มีการเคลื่อนไหวที่จะทำให้เกิด Ghost ภายในภาพ ยังมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอย่างต่อเนื่องกับ Photography Talk with Nikon Z 30 ไว้ติดตามตอนต่อไป พบกันครับ